เห็นแล้วใช่ปะเห็นแล้วใช่ปะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง getkawinn ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่เกดรอมาแบบว่า นานมากค่ะ นานแบบ หลายเดือนมากแบบนานมากๆก็คือแบบนานมากจริงๆ และสิ่งที่เกดรอมานานมากนะคะก็คือ แท่งไฟนั่นเองค่ะทุกคนคือแท่งไฟของวง Treasure นะคะคือแบบว่าลูกรักคือมาแล้วแท่งไฟมาแล้วนะคะคือหมี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตั้งแต่แบบว่าเดือนกรกไม่ใช่เดือนกรกฎาคมเดือนมิถุนาจนมันเพิ่งมาถึงเดือนนี้ซึ่งมันคือเดือนกันยายนซึ่งแบบตื่นเต้นมากแบบโอ้ยตื่นเต้นมากคือแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแกะพัสดุกันเพราะว่าเราวางพัสดุไว้อยู่หน้าบ้านเพราะว่าทำการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนคือแบบว่าตื่นเต้นมากเราจะมารอลุ้นกันว่าเราอ่ะ จะเป็นยังไงค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาแกะพร้อมทุกคนเลยโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราได้รอคอยมานานแสนนานและหลายเดือนมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมาแกะกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะเราก็ได้กรรไกรและคัตเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตื่นเต้นมาก เรากรีดแบบนิดเดียวพอนะเพราะว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวไปโดนอะไรข้างในเสียหายเราก็กลัวเหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนแล้วก็แบบว่าจะมาแกะกันต่อเลยเราต้องจับอันนี้ มา เฮ้ยใครอะ ใครอะ ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี ร้านออกมาดีมากเลยอะ อันนี้คือใครอะ เห็นปะเห็นแล้วใช่ปะเห็นแล้วใช่ปะ ได้ฮยอนซอก ที่ไม่มี น่ารักมากเลยอ่ะฮยอนซอก ทุกคนคือแบบน่ารักมากโอเคเราก็จะแปะไว้ก่อนนะคะได้ฮยอนซอกอ่ะล่วงได้ฮยอนซอกนะคะ น่ารักมากเลย โอเค เอา bubble ออกเรียบร้อย อ่ะนี่ก็คือแบบว่า ตัวแบบว่าอันนี้ กล่องนะคะทุกคน นี่ กล่องของเรา นี่ของ YG โอเคเราจะถึงขั้นตอนนี้เราต้องค่อยๆแกะ กลิ่นกล่องสุดยอด คือมัน ยังไงอะอ๋อแกะออกอย่างนี้โอเค ทุกคนมันกำลังจะออกมาแล้วค่ะ จืดมาก ได้มาแล้วหนึ่งปะ
เดี๋ยวเราก็อันนี้คือแท่นที่ชาร์จแบตนะคะทุกคนก็จะวางไป แล้วก็ด้านในก็จะแบบว่ามีเป็น TREASURE Official Light Stick Guide นะคะทุกคนก็จะมีเขียนแบบบอกวิธีต่างๆวิธีการเชื่อมมั้งน่าจะเป็นวิธีการเชื่อมกับตัวแอปนะคะทุกคนแล้วก็จะมีแบบอันนี้มาให้นะคะทุกคนนี่
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ ก็ด้านล่างคือยังไม่หมดนะคะจะมีแท่งไฟแล้วเราก็ ต้องทำไมมันหลุดออกมาอย่างนี้ เอา ตัว สายออกมาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะก็จะวางไว้ตรงนี้โอเค มันสวยอ่ะมันสวยมาก แกะได้ไหม แกะได้สิ ไม่กล้ากดแรงเลยกลัวมันพัง อันนี้คือถ้าสมมติว่าเราอยากแบบว่าจะแต่งบงใช่ไหมถ้าแต่งบงเราก็ต้องแบบว่าไขน็อตเข้าไปแต่ว่าตอนนี้เรายังแบบไม่ได้ซื้อของแต่งบงมาเดี๋ยวเราจะมีทำคลิปทำของแต่งบงกันดีกว่าค่ะทุกคนเอาจริงอันนี้คือแบบแท่งไฟแท่งแรกในชีวิตเกดเลยแท่งไฟแท่งแรกในชีวิตเลยแบบว่า <laughs> ภูมิใจมากแล้วแบบอยากขอบคุณไอหมี่มากเลยอะ แล้วเดี๋ยวขอตัวไปชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะมาลองเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวจะลองโหลดแอปซึ่งแบบว่าชอบมากเลยชอบทุกอันเลยแบบ มันดีมากค่ะทุกคน ก็พี่พยายามซองนะคะมีแบบว่ามีแผลมานิดหน่อยเป็นรอยนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็จะเก็บพี่เขาไว้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่แบบว่าเราใส่ถ่านเสร็จแล้วนะคะแล้วมันก็สามารถใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนแบบว่ามีกด1ทีกด2ทีกด3ทีแล้วก็กด4ทีเป็นการปิดค่ะ ไปแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการเชื่อมในแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ทำการแบบว่าโหลดแอปมาแล้วเรียบร้อยนี่อันนี้เลยแบบแอป TREASURE นะคะก็โหลดมาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้จิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าใช่ไหม เดี๋ยวเรา จะแบบว่าอ่านหน้าจอไว้เลยละกันเพื่อแบบว่าเผื่อใครจะแบบทำตามได้โอเค กดเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็ นี่คือเราแบบว่ากำลังดูวิธีการทำไปด้วยนะอ่ะไปเชื่อมจากนั้นก็กด connect แล้วแอปก็จะขึ้นให้ว่าแบบให้ทำยังไง แล้วก็กดต้องกดยังไงนะ double click อ๋อต้องกดตรงปุ่ม2ที โอเค แล้วเขาก็จะกดโหลดแบบนี้ก็กำลังแบบว่า กำลังทำงานนะคะ แล้วก็มารอกันว่าแบบรอเขาเชื่อมโอเคแล้วก็จะปล่อยเราให้เขาแบบทำให้เสร็จ 100% ก่อนคือไม่รู้ว่ามันต้องแบบ อัปเดตเท่าไหร่นานเท่าไหร่นะคะทุกคนรอจนกว่าจะเชื่อมต่อได้เนาะ 76% แล้วค่ะก็คือจะ 80% แล้วคือเขาใกล้เสร็จแล้วทุกคนตื่นเต้นมาก90 แล้ว 90% แล้วทุกคนโอเคมา100% เรียบร้อยค่ะ light stick rig อ่ะอ๋อ โอเค อัปเดตแล้วเรียบร้อย พอเชื่อมเสร็จแล้วโอเค เชื่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็แบบว่ามันเขาก็จะมีแบบว่าโหมดให้เลือกมันสามารถปรับแสงได้โอเค bright นี่คือเราแบบว่าเพิ่มสุดนะเพิ่มสุด 100% อ่ะ 100 แล้วก็ค่อยๆลดลงมา โอ้ จ้าโอเค สามารถปรับตรงนี้ได้ก็เอากลางๆโอเค เรียบร้อยเขาบอกว่าให้เปิดเพลง TREASURE ดังๆเราก็จะมาเปิดกัน ไม่ดังก็ลำโพงค่ะเรามีลำโพงไว้ทำไม เชื่อมเลยค่ะลำโพงเชื่อมเลยค่ะ เชื่อมผิดอันค่ะมันก็เลยไม่ติด ไม่เชื่อมหูฟังมันคงจะติดอยู่หรอกเนาะ อ่ะ เชื่อมเรียบร้อย
Alright, 잘 될 거야. 착해 마음이 답답해 숨을 쉴 수가 없잖아. I wanna go back to the good times.
ได้แล้วทุกคน
한숨만 나와 가볍게 아무 노래나 틀어놓고 너와 춤추고 싶어. 네가 그치면 맑은 하늘이 우리를 기다리듯 또 좋은 날이
สวยมาก
밝아올 거야. 겨울 끝에 봄이 와 가는 길 어디든 꽃 필 거야. 나 보란 듯이 It's gonna be alright.
미쳐가네 나는 미쳐가네 미쳐가네 내게 미쳐가네.
난 너의.
터질 것 같아 너 때문에 위험해지 비상사태.
นี่คือแท่งไฟนะคะทุกคนสรุปก็คือมันใช้ได้แล้วแบบดีมากสนุกมากเอาจริงคือแบบเมื่อกี้คืออย่างมันคือเล่นอยู่คนเดียวว่าไป ที่แบบว่าเกสสังเกตนะคือเหมือนตัวแท่งไฟเนี่ยมันต้องเปิดกับอัลบั้มของ Treasure ที่แบบว่า The First Step อะทุกคนเพราะว่าอย่างเกสอะใช้ Apple Music ใช่ปะก็คือโหลดมาตั้งแต่แบบคือสมมติว่าโหลดเพลงลงมาเข้ามาใน playlist ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยคือมันก็จะแยกเป็นแบบทีละ2เพลงเพลงหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเปิดอย่างนั้นไม่ได้อย่างแบบเกตอะเปิดแบบว่า going crazy อะไรอย่างเงี้ยคือเปิดแบบ boy อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าไม่ได้เปิดใน playlist ที่แบบว่าเป็น the first step ของเขาอะ มันก็จะแบบเหมือนแท่งไฟมันจะไม่รองรับหรือยังไงไม่รู้คือไม่รู้ว่าเป็นแค่ของเกตคนเดียวป่ะนะคือเกตก็เลยแบบต้องเปิดในนี้แบบในอัลบั้มนี้เลยที่แบบมันมีทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเปิดแยกไม่ได้ก็เปิดใช้แบบลำโพงเสียงดังประหนึ่งอยู่ในคอนเสิร์ตเลยก็คือแบบวันนี้ปลื้มใจมากแล้วก็สนุกมากแบบว่าดีมากจริงๆคือไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าดีอะค่ะทุกคนก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะก็วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย